くだらない話は思いつくのに。
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun แล้วก็อยู่กับผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
และหัวข้อที่เราจะเอามาพูดถึงเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพระเอกในอนิเมะซึ่งในอนิเมะแต่ละเรื่องเนี่ยพระเอกก็จะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไป และที่เราจะนำมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือ
10 anime พระเอกเก่งแต่มีนิสัยกวนๆ
และเหล่าพระเอกที่เรานำมาพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีความปัญญาอ่อนติงตองไม่เต็มบาทอยู่ แต่เขาก็ยังมีความเก่งและก็ความเป็นคนดีอยู่นั่นเอง และที่สำคัญพระเอกในอนิเมะบางเรื่องที่เรานำมาเนี่ยเขาก็จะมีความทะเล้นทะลึ่งอยู่ในตัวอีกต่างหาก
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
เพื่อปลุกความฮึกเหิมให้กับพวกเรา
และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไป Countdown กันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็มาเริ่มกันเรื่องที่10กันเลยดีกว่า
เรื่องที่ 10เนี่ยคือเรื่อง Noragami นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือเทวดาขาจร ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของเทพที่มีชื่อว่ายาโตะหรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง โดยพระเอกเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าเป็นคนตองๆแล้วก็พึ่งพาไม่ค่อยจะได้ แต่เขาก็ยังมีมุมที่เอาจริงเอาจังอยู่บ้าง และด้วยความที่พระเอกมีนิสัยแบบนี้จึงทำให้เขาเนี่ยเป็นเทพตกอับ แล้วก็ไม่มีศาลเจ้าที่จะอยู่ เพราะปกติเทพของญี่ปุ่นก็จะมีศาลเจ้าแล้วก็มีบริวารมากมายทั้งหลายเหล่านี้ นั่นก็ทำให้พระเอกเขาก็ได้ตั้งเป้าหมายว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นเทพชั้นสูง และพระเอกก็ได้พยายามเก็บออมเพื่อที่จะสร้างศาลเจ้าเป็นของตัวเอง โดยการเป็นเทพที่คอยช่วยเหลือผู้คนแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆ แถมเขาก็ยังแจกเบอร์โทรไว้ตามที่ต่างๆอีกด้วย จนมีวันหนึ่งอาวุธคู่กายของเขาเนี่ยก็ขอลาออก เพราะว่าเทพเนี่ยก็จะมีอาวุธคู่กายหรือว่าอาวุธประจำตัวเป็นของตัวเอง แถมระหว่างนั้นเขาก็ได้พบกับฮิโยริสาวมัธยมที่มองเห็นเขาแล้วก็ได้พยายามช่วยเขาเอาไว้ นั่นก็ทำให้ฮิโยริเองเนี่ยก็ต้องมาเกี่ยวพันกับพระเอกอีกต่างหาก ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่เกี่ยวกับการต่อสู้ของเทพ และพระเอกก็ถือว่าเก่งเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเทพที่มีอดีตที่ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าถึงแม้ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ยังติงตองไปบ้างก็ตาม
ซึ่ง anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นเหนือธรรมชาติที่มีด้วยกันทั้งหมด2ภาคและก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่9กันเลยดีกว่า
เรื่องที่9เนี่ยคือเรื่องรูแปงที่3นั่นเองนะ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นจอมโจรรูแปงที่3เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหลานของอาเซนลูแปงนั่นเอง ซึ่งอาเซนลูแปงเนี่ยเขาก็คือจอมโจรสุภาพบุรุษในตำนาน หรือก็คือโจรที่ขโมยของเก่งนั่นแหละส่วนเรื่องราวเนี่ยก็ในเมื่อพระเอกของเราเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นจอมโจรรูแปงที่3เนี่ยแน่นอนว่าเนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับการขโมยของนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นโจรแต่เขาก็ยังมีคุณธรรมอยู่ในหัวใจ เพราะว่าทุกครั้งก่อนที่เขาจะขโมยของรูแปงก็จะส่งการ์ดไปให้คนที่เขาจะขโมยของเพื่อเตือนว่าในไม่ช้าเขาจะบุกไปขโมยสมบัติที่เขาต้องการนั่นเอง แถมรูแปงที่3ของเราเนี่ยก็ยังมีทีมงานคุณภาพถึง2คนด้วยกันนะ โอ้โห แค่รูแปงที่3คนเดียวเนี่ยก็ลำบากตำรวจกันทั้งสน.เพราะว่านอกจากเขาจะมีทักษะในการเอาตัวรอดสูงแล้วเนี่ยเขายังมีความสามารถในการปลอมตัวอีกต่างหาก และเราก็กลับมาดูกันที่ทีมงานคุณภาพของเขาทั้ง2คนเลยดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง มาดูที่คนแรกกันเลยดีกว่า เขาเนี่ยคือนักแม่นปืนที่มีชื่อว่าจิเกนไดซุเกะนะ และสรรพคุณของนักแม่นปืนคนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหนือมนุษย์กันเลยทีเดียว เพราะว่าเขาสามารถชักปืนขึ้นมายิงได้ภายในระยะเวลา 0.3 วินาที เท่านั้นยังไม่พอเขายังสามารถยิงกระสุนของฝั่งตรงข้ามเพื่อเปลี่ยนวิถีของกระสุนกลางอากาศได้อีกต่างหาก แค่คนแรกเนี่ยก็ยังจะเหนือมนุษย์ขนาดนี้เรามาดูกันคนที่ 2 กันเลยดีกว่า ส่วนคนที่2เนี่ยเขาเป็นนักดาบที่มีชื่อว่าอิชิคาวะโกเอมอนที่ 13 และสรรพคุณของไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นนักดาบที่สามารถใช้ดาบผ่ารถบรรทุกได้ทั้งคัน แถมยังฟันกระสุนที่ยิงมาหาเขาได้อีกต่างหาก และลูแปงกับผองเพื่อนของเขาก็ได้ออกตระเวนขโมยสมบัติที่พวกเขานั้นหมายตาเอาไว้ แต่ก็ได้มีบุคคลที่คอยมาขัดขวางภารกิจของลูแปงที่ 3 นั่นก็คือสารวัตรเซนิกะตะ โดยที่เขาเนี่ยก็ตามจับลูแปงนะ แต่ก็จับไม่ได้สักที ก็สำหรับใครที่ชอบ anime ที่พระเอกของเราเนี่ยก็ต้องทำภารกิจในการขโมยสมบัติต่างๆ และในแต่ละภารกิจเนี่ยมันก็จะมีความลับและก็เรื่องราวในภารกิจนั้นๆ แต่ถึงแม้ว่าลูแปงที่3เนี่ยจะมีนิสัยทะลึ่งทะเล้นแต่เขาก็ยังมีทักษะในการเอาตัวรอดสูง และมากความสามารถอีกต่างหาก แถมทีมงานของเขาก็ไม่ธรรมดากันสักคน
anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นสืบสวนสอบสวน แถมลูแปงที่ 3 ก็ยังเคยเผชิญหน้ากับยอดนักสืบจิ๋วโคนันมาแล้ว ในภาค The Movie ของนักสืบจิ๋วโคนัน แถม anime เรื่องนี้ก็ยังสามารถหาดูได้ในบิลิบิลิอีกด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่ 8
เรื่องที่8เนี่ยคือเรื่อง Busou Shoujo นั่นเอง ซึ่งพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าโนมุระฟูโด และมันก็แน่นอนว่าเนื่องจากเขาเป็นคนที่รักอิสระ จึงทำให้การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยไปขัดต่อกฎของเหล่านักเรียนหญิงที่กำลังคุมกฎอยู่ และยิ่งมาบวกกับนิสัยที่ค่อนข้างกวนของเขาแล้วเนี่ยจึงทำให้นักเรียนหญิงเหล่านั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่พอใจเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้พระเอกเนี่ยถูกหมายหัวว่าเป็นตัวปัญหา แถมทางโรงเรียนก็ยังอนุญาตให้นักเรียนหญิงเนี่ยพกอาวุธได้อีกต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ยังเคยฝึกวิธีการต่อสู้มาบ้าง จึงทำให้เขาพอที่จะต่อกรกับเหล่าสาวๆที่จะเข้ามาสั่งสอนเขา ก็สำหรับใครที่ชอบ anime แนวต่อสู้ในรั้วโรงเรียน แต่ก็ยังมีความฮาเลมอยู่บ้าง แถมพระเอกก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะกลัวใคร เพราะว่าเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนมีฝีมืออยู่ ขนาด5ขุนพลสาวยังเอาเขาไม่ลง
แล้ว anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวต่อสู้ในรั้วโรงเรียน ที่มีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาค แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่ 7 กันเลยดีกว่า
เรื่องที่7เนี่ยก็คือเรื่อง Nanatsu no Taizai นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือศึกตำนาน7อัศวิน ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็มีชื่อว่าเมริโอดัส และเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ขี้เล่นและก็ออกไปในทางทะลึ่งนิดๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นถึงอดีตหัวหน้าของกลุ่มอัศวินที่มีชื่อว่า7บาป โดยกลุ่ม7บาปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดเลย ซึ่งก็จะมีสมาชิกทั้งหมด7คน และพระเอกของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ส่วนเรื่องราวกลุ่ม7บาปของพระเอกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มอัศวินที่ถูกกล่าวหาว่าสมคบคิดกันเพื่อล้มล้างอาณาจักร ส่วนเรื่องราวหลักๆ ก็จะกล่าวถึง 10 ปีหลังจากที่กลุ่ม 7 บาปได้สลายกลุ่มและก็จะกระจายตัวกันไป ก็ได้มีเจ้าหญิงที่มีชื่อว่าอลิซาเบธได้ออกตามหากลุ่มอัศวินเจ็ดบาปอีกครั้ง เพื่อที่จะให้ช่วยเธอกอบกู้อาณาจักรจากเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะพระเอกเก่ง แต่ก็ออกไปในทางลามกโดยไม่รู้ตัว และคนที่ไม่เคยรู้จักเขาเนี่ยก็คงจะคิดว่าเขาเป็นแค่เจ้าของบาร์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรแล้วก็เลี้ยงหมูหนึ่งตัว
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวต่อสู้แฟนตาซี ซึ่งก็จะมีหลักๆทั้งหมด 4 ภาค แถมก็จะยังมีตอน The Movie ด้วย เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมีภาคพิเศษอีก และที่สำคัญยังสามารถหาดูได้ใน Netflix และ Bilibili อีกด้วย ก็มาต่อเรื่องที่ 6 เลยโอตาบอย
เรื่องที่ 6 เนี่ยคือเรื่อง Meikyuu Black Company นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือบริษัททาสต่างโลก ซึ่งพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่านิโนมิยะคินจิ และเขาคนนี้เนี่ยก็มีนิสัยกวนๆและค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวด้วย เพราะเขานั้นเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีส่วนดีที่แสดงให้เห็นอยู่บ้าง และเหตุผลที่เราคิดว่าเขาเก่งด้วยเนี่ยนั่นก็คือการเอาตัวรอดในแต่ละเหตุการณ์ของเขานั่นเอง ส่วนเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของพระเอกที่เขานั้นตั้งใจหารายได้จากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่เขาจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องทำงานก็สามารถมีเงินใช้ได้ไปทั้งชีวิต แต่อยู่ดีๆ เขาก็ถูกประตูมิติดูดไปต่างโลก ซึ่งโลกที่เขาไปอยู่เนี่ยก็เป็นโลกแฟนตาซี แต่ว่าเขาก็ต้องกลายเป็นคนในชนชั้นทาสที่ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเดียว นั่นก็ทำให้เขามุ่งมั่นที่จะหาเงินทุกวิถีทาง และทุกอย่างที่มีเพื่อต้องการกลับมาใช้ชีวิตสบายๆแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยมีความเหลี่ยมเกรียนและก็รู้ทันคน เพราะว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อความต้องการของตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนเขาก็ไม่สน แต่ก็อย่างที่เราได้บอกไปตอนต้นว่าเขาก็ยังมีส่วนที่ดีอยู่บ้าง ถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดเพียงไหนก็ตามที
anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซี comedy ที่มีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาคแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย แถมก็ยังสามารถหารับชมได้ใน Bilibili ก็มาต่อกันเรื่องที่ 5 เลย
เรื่องที่ 5 เนี่ยคือเรื่องโรคุเดนาชิมาจุสึนั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คืออาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนกับตำนานปราสาทลอยฟ้า ซึ่งพระเอกเขาก็ได้มีชื่อว่าเกนเลดัส และเขาก็มีนิสัยที่ไม่เอาไหนตามชื่อเรื่องเลยนะ แถมยังขี้เกียจอีกต่างหาก และก็ยังติดเล่นอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นถึงอดีตนักฆ่าของอาณาจักรที่มีพลังเวทไม่สูงมาก แต่ถนัดเรื่องการพลิกแพลงการใช้เวทมนต์ ส่วนเรื่องราวก็จะกล่าวถึงเด็กสาวผู้ใช้เวทมนต์จากตระกูลที่มีชื่อเสียง ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าซิสเตนาและเพื่อนสนิทของเธอที่มีชื่อว่าลูเมีย ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เรียนโรงเรียนเวทมนต์นะ และตัวซิติน่าเนี่ยก็หวังว่าจะได้ศึกษาเวทมนต์และหาความลับของปราสาทลอยฟ้า แต่ทว่าก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องเปลี่ยนอาจารย์ประจำชั้น นั่นก็ทำให้ห้องของเธอเนี่ยกลับได้อาจารย์ที่ขี้เกียจไม่สนใจเรื่องการสอนเวทมนต์ที่มีชื่อว่าเกนเลดัส ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอาจารย์ที่ดูกวนๆแถมยังไม่เอาไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห่วยอย่างที่เห็น ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกเก่ง แต่ก็ไม่ได้เก่งเวอร์จนเกินไปนะ เพราะว่าตัวของพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้มีพลังเวทที่สูงมาก แต่ว่าเขาก็มีการประยุกต์ใช้เวทมนต์ได้อย่างคล่องแคล่วและช่ำชอง
anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีเวทมนต์ในโรงเรียน ก็มาต่อเรื่องที่ 4 กันเลยดีกว่า
เรื่องที่4นะคือเรื่อง Scissor Seven นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือ Seven นักฆ่ากรรไกรอันนี้ก็จะเป็นอนิเมะของจีนนั่นเองนะและพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่าเซเว่นหรือว่า7นั่นเองซึ่งดูภายนอกแล้วเนี่ยเขาก็ดูเป็นคนธรรมดาที่มีนิสัยต๊องๆหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นถึงอดีตนักฆ่ามืออาชีพยอดฝีมือ1ใน7ของนักฆ่าแห่งเงาที่ดูแล้วแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวแต่ก็ต้องมาสูญเสียความทรงจำและมันก็ทำให้เขาเนี่ยต้องมาติงต๊องอย่างทุกวันนี้แต่เห็นอย่างนั้นเขาก็ยังพอมีฝีมือหลงเหลืออยู่บ้างส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของพระเอกของเราหลังจากที่เขาได้สูญเสียความทรงจำและถูกรับมาเลี้ยงโดยไก่และนั่นก็ทำให้เขาก็ต้องมาทำอาชีพช่างตัดผมพร้อมกับรับงานนักฆ่าไปด้วยและความสามารถของพระเอกในตอนนี้ก็คือความสามารถในการควบคุมกรรไกรระดับมืออาชีพแถมเขาก็ยังจะมีความฝันที่อยากจะเป็นสุดยอดนักฆ่าเขาก็เลยต้องให้น้องไก่ที่เก็บเขามาเลี้ยงเนี่ยคอยเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้นั่นก็คือรับงานฆ่าคนนั่นเองที่ไม่เคยจะฆ่าได้สักครั้งเลยก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกเก่งถึงแม้ว่าเขาจะความจำเสื่อมแต่ก็ยังคงเก่งอยู่ดีแถมยังทำตัวไม่สมกับเป็นนักฆ่าอีกต่างหากและเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีความตลกพร้อมกับฉากแอคชั่นที่โคตรจะเวอร์ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะจีนอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่เราคิดว่าสนุกมากเลยทีเดียว
แล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแอคชั่น comedy ที่มีด้วยกันทั้งหมด 3 ภาค แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแถมก็ยังสามารถหารับชมได้ใน Netflix ก็ไปต่อกันเรื่องที่ 3 เลยโอตาบอย
เรื่องที่3เนี่ยคือเรื่อง Mushoku Tensei นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพก็ถ้าพูดถึงอนิเมะที่พระเอกมีความทะลึ่งแต่ก็เก่งไปด้วยในตัวเนี่ยไอหนุ่มคนนี้นี่ก็ต้องมาอีกแล้วโดยเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าลูเดียสเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่กลับชาติมาเกิดแต่ก็ยังมีความทรงจำของชาติก่อนอยู่นะนั่นก็ทำให้เขามีความเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กเอาง่ายๆก็คือหื่นนั่นแหละแต่พอเวลาผ่านไปเขาก็ได้พยายามที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมาบ้างและความที่พระเอกเก่งเนี่ยก็เพราะว่าเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่นั่นก็ทำให้เขาเนี่ยมีการเรียนรู้ได้เร็วว่องไวคล่องแคล่วและถูกต้องส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มวัย34ขวบที่เขาถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิตแต่พอเขาได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละเขาก็กลับพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในร่างของเด็กทารกและในโลกที่เขาเกิดเนี่ยก็เป็นโลกแห่งดาบและเวทมนต์และนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะใช้ชีวิตนี้อย่างจริงจังเพราะว่าชาติที่แล้วของเขาเนี่ยเป็นคนที่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่ออกมาใช้ชีวิตอย่างจริงจังในฐานะเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าลูเดียสนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เจอเพื่อนและผู้คนอีกมากมายและเขาก็ได้ออกผจญภัยในโลกของแฟนตาซีที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยมีความทะลึ่งอยู่ในตัวแต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังคงมีความดราม่าอยู่บ้างและก็มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยของพระเอกที่น่าติดตาม
anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยเวทมนต์ที่มีความฮาเร็มอยู่ด้วย anime เรื่องนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาคแบ่งออกเป็น 2 part แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สามารถหาดูได้ใน Muse Thailand และก็ Bilibili ก็มาต่อกันเรื่องที่ 2 กันเลย
เรื่องที่2เนี่ยคือเรื่อง Plunderer นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือจอมโจรคนเหนือเลขซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่ตัวเอกของเราเนี่ยเปิดมาถึงก็เหมือนจะจัดซะแล้วแต่ถึงแม้ว่าจะเห็นเขาอยู่ในสภาพที่ทะลึ่งและติงตองอย่างนี้แท้จริงแล้วเนี่ยเขาก็มีความหลังอยู่เหมือนกันที่มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเก่งส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึงโลกที่ใช้ตัวเลขในการแบ่งฐานะโดยคนที่มีตัวเลขน้อยกว่าเนี่ยต้องยอมรับฟังคนที่มีตัวเลขมากกว่านั่นเองแต่เงื่อนไขของการเพิ่มและลดลงของตัวเลขในแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปและสำหรับคนที่ตัวเลขหรือว่าเขาลดลงจนเหลือศูนย์เนี่ยก็จะถูกดึงลงไปยังขุมนรกทันทีและก็จะกล่าวถึงเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮินะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับคำขอจากแม่ก่อนที่ตัวเลขของแม่เธอเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์โดยแม่ของเธอเนี่ยต้องการให้เธอนั้นตามหาชายคนหนึ่งที่มีฉายาว่าราชาเพชฌฆาตในตำนานจนเธอนั้นได้มาพบกับริฮิโตะหรือก็คือพระเอกของเราที่ตอนนี้นั้นเขาเป็นชายสวมหน้ากากที่ปิดบังตนเองก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวต่อสู้เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีการเดิมพันตัวเลขหรือว่าเขากันเอาไว้เพื่อที่จะแย่งชิงตัวเลขหรือว่าเขานั้นมาและในส่วนของพระเอกเนี่ยก็ต้องขอบอกเลยว่าเก่งแน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลในตำนาน
anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีจะออกทะลึ่งนิดๆที่มีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาคและก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่ 1 กันเลย
เรื่องที่1เนี่ยคือเรื่อง City Hunter นั่นเอง และถ้าพูดถึงอนิเมะที่พระเอกทะลึ่งแบบ 100% เลยคนนี้นี่ต้องมาแล้ว นั่นก็คือไซเอบะเรียวนั่นเอง นอกจากการที่เขามีความทะลึ่งแล้วก็ขี้เล่นอยู่ในตัว เขายังมาพร้อมกับความเทพในการเป็นนักแม่นปืนมืออาชีพ ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไซเอบะเรียว โดยเขานั้นทำงานอยู่ในเขตชินจูกุ นอกจากนั้นเขายังมีทักษะการยิงปืนที่เก่งฉกาจพอๆกับความทะลึ่งทะเลนที่มีอยู่ในตัว เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีคู่หูด้วย ซึ่งเธอคนนี้นี่มีชื่อว่ามากิมุระคาโอริ และเธอนั้นเนี่ยก็ต้องมาคอยสั่งสอนพระเอกของเราด้วยค้อนยักษ์หนัก 100 ตัน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องมาคอยทำภารกิจต่างๆ ตามคนที่มาจ้าง ส่วนที่เราอยากจะแนะนำเนี่ยก็คือภาค The Movie ใหม่ล่าสุดของอนิเมะเรื่องนี้เลยนะ ซึ่งก็คือภาคโคตรนักสืบชินจูกุปิ๊บที่เป็นการกลับมาของมือปืนสุดกวนคนนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเราเนี่ยมีฝีมือในการต่อสู้ค่อนข้างสูง เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นถึงมือปืนมืออาชีพ และก็สุดยอดบอดี้การ์ดที่ถึงแม้ปกติเขาจะเป็นคนทะลึ่ง แต่ก็มีมุมเท่ๆให้เห็นบ้าง
anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่นอกจากภาคใหม่ที่เราแนะนำแล้วเนี่ย ก็ยังมีภาคอื่นๆ สามารถหาดูได้ใน Bilibili อีกด้วย ที่สำคัญยังเป็นแบบถูกลิขสิทธิ์อีกต่างหากสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย